Thisa ก็เริ่มงานกับ SNAILWHITE นะคะ ก็น่าจะปี 2013 นะคะ ก็ 7 ปีเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วค่ะ Thisa ก็เข้าสู่เลข 3 แล้ว มีเรื่องที่กังวลเพิ่มมากขึ้นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องริ้วรอย Thisa ก็เลยต้องเริ่มดูแลผิวหน้ามากขึ้นเป็นพิเศษเลยค่ะ ได้ลอง SNAILWHITE Double Boosting Serum แล้วนะคะ ปัญหาผิวของ Thisa นะคะ ลดลงค่ะ แล้วตัวนี้นะคะมีถึง 2 สูตรด้วยกันค่ะ สูตร Whitening ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส สูตร Anti Aging นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องริ้วรอย ช่วยให้ผิวตึงกระชับด้วยค่ะ เขามีเมือกหอยทากเป็นส่วนผสม ฟื้นฟูผิวทำให้ผิวกระจ่างใส มีสารสกัดที่เป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ ก็คือไนอาซินามายลดการอักเสบของผิวนะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอยต่างๆ ฟูลารีนค่ะ จะช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ นอกจากจะมีแบบซองก็มีแบบขวดแล้วค่ะ Thisa เนี่ยได้เห็น packaging ครั้งแรกนะคะ รู้สึกว่า innovative มากๆนะคะ Thisa เนี่ยใช้แล้วก็คือชื่นชอบมากๆเลยนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ